สวัสดีค่ะช่องยายไมอฟิเชียลนะคะตอนนี้เข้ามาถึงหนางานเรียบร้อยแล้วค่ะตลาดเรือบินที่เข้าจากทาการแสดงวันนี้นะคะพี่นอ้องรถบัสเราเข้ามาประจําการทั้งสี่คันเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้กําลังพาทิกันเรยาเพิ่ยจอดมองไหนค่ะสะนามกว่างโพดจะห้าสิจอดมองไหนพุญสะสนามก่อนกี่แบบดีเลยพี่น้อง ถึงคยเจอเนี่ยมาครบทุกคันแล้วเราเดินทางประมาณ90กิโลวันนี้ โอ้เข้ามาเป็นทัานแรกค่ะวันนี้ของรถบาสแต่ก็ะไล่ไล่กันมาค่ะพี่น้องตอนนี้พาชิ์กำลังจะขึ้นแล้ว ตนจกบ่อบย,ายายไม่มารายงานให้เอฟซีได้รับทราบว่าเรามาถึงหน้างานเป็นทีเรียบร้อยแล้ว อ,นนนนอากาศดีค่ะพี่นอ้องเอ้ยแมน่นี้อากาศดีโบหอนทุกครั้งมาจะหอนแหงเพื่อเน,นี่ยอากาศดีแหงพี่นอ้องเนี่ยก,กินเนี่ยอยากกับเอ้ยทั้งนานได้เปตลาดตังน่้ <c oughs> ข้าวพี่น้องวันพระอาทิตย์ก็ร้อนสิเห็นไม่แม่งคนสบายน่ะวัดไม่ค่อยดี ปลูกยังงอนอยู่ไอยเย็นมันยังมีอยู่ยังนอนยังบดตีนแต่มันขึ้นนั้นสถานที่ยังโอเคเบิดกับพี่น้องพิษแต่บ่มีหนามโมมีหนามอาบตลาทั้งหนา ที่ถนนใหนเลยคะพี่น้องเขามาเดี๋ยวได้ที่จอจริงจะไล่ง่ายาอีกท่นึงนะคะน่ะพี่น้องพี่น้องตอนนี้เขาได้มองที่จอแล้วกำลังเขื่อนเข้าไปค่ะกำลังเลื่อนเข้าไป ประจำการไปรอโซันที่ 3, ขันที่สามแล้วั่งตไปขั้นฝาปูยี่โม่หาดทอง